หลังจากที่จบคดี XRP เราก็มาว่ากันต่อที่คดีของCoinbase ที่ไปฟ้องกลต.สหรัฐนะว่า มีอำนาจเพียงพอหรือเปล่าที่มาจับกุมเขานะฮะแล้วก็การฟ้องร้องไอ้13เหรียญอะไรนั่นนะมันมิชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่ามันไม่ใช่อำนาจของเขานะฮะแล้วก็มีการยกตัวอย่างเนี่ยนะว่า XRP เนี่ย XRP เนี่ย ยังตัดสินออกมาเลยว่าไม่ใช่ security การขายบน exchange เพราะฉะนั้นเนี่ย และไอ้เหรียญอื่นๆเนี่ยมันก็อนุมานแบบนั้นได้ไหมจะได้ไม่ต้องมานั่งฟ้องกันนะอยากให้กลต.เนี่ยถอนฟ้องเรื่องตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผู้พิพากษาเมื่อวานเลยนะฮะที่เป็นคนตัดสินคือเธอคนนี้นะฮะนี่ ผู้พิพากษาแคทเธอรีนแมรี่โพกนะฮะก็ นี่จบ Harvard Law School เลยนะคนนี้คือผู้พิพากษานะครับที่ดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะให้ดูรูปเฉยๆ อ่ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านในกันว่าผู้พิพากษาตัดสินว่าอะไรนะครับลองไปดู ถ้าดูรายละเอียดอันนี้คือคำพูดในศาลเนาะที่แบบ copy กันมาแล้วก็ส่งต่อกันมานะครับมีแสดงว่าในศาลเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะในการ ต้องบอกก่อนนะไอ้ข่าวพวกนี้มันเป็นข่าวแบบ เขียนมาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ดูแล้วมันก็น่าจะพอเป็นไปได้อยู่แหละนะฮะไม่มันดูแล้วไม่มีอะไรที่ น่าจะเป็นจุดที่มันโกหกหรือว่าปลุกปั่นนะแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องใช้วิจารณญาณนะข่าวพวกนี้ยังไม่ได้เป็นข่าวที่สำนักงานใหญ่ๆสำนักข่าวใหญ่ๆเขารายงานกันโดยตรงแต่ว่าเพื่อนๆอยากรู้ผมก็ ไปซอกแซกมาให้นะครับก็บอกก่อนเลยว่า the short answer is no นะครับก็คือ Coinbase เนี่ยมีการยื่นอุทธรณ์นะบอกว่า เฮ้ย ในเมื่อ บริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ถูก list ในตลาดหลักทรัพย์ นะฮะทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎของกลต.เพราะฉะนั้นเนี่ย กลต.ก็ควรจะต้อง เชื่อมั่นในการบริหารธุรกิจของเราสิว่ามันถูกต้องนะฮะมันมาฟ้องแบบนี้ไม่ได้นะอะไรประมาณนี้ นะครับซึ่งศาลแสดงความคิดเห็นออกมาแล้วนะครับบอกว่าไม่นะ ไม่ถูกต้องนะฮะแล้วก็อันนี้คือคำโต้แย้งของทางกลต.แล้วกันนะ คือศาลเนี่ยไม่ได้ไม่เขาเรียกว่าศาลไม่ได้เอนข้างข้างใดข้างหนึ่งแต่ว่าคำโต้แย้งของกลต.เนี่ยโต้แย้งไปบอกว่า simply because of SEC allow the company to go public doesn't mean the SEC is breach the company businesses นะครับ โอ้ชัดเจนนะ SEC ตอบแบบนี้เลยนะบอกว่าการที่ Coinbase เนี่ยไปทึกทักเอาเองว่าได้เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยคือการรับรองจากกลต.เนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดนะ การที่ให้คุณผ่านเข้ามาอยู่ในไอ้อะไรนะไอ้ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยไม่ได้บอกว่าเรารับรองคุณแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับธุรกิจของคุณนะจ๊ะนะ breaching the business นะประมาณนี้เลยนะนี่คือสิ่งที่ ล่าสุดนะในศาลเมื่อวานนะในกลต.ใช้โต้แย้งไปทางไอ้ตัว Coinbase นะครับ ก็ that could say how have to register security exchange within their power, isn't it? โอเค พาไปดูอีกนี่นี่นี่อันนี้ข่าวเจาะนิดนึงนะฮะ ก็ไล่เรียงทีละประโยคแล้วกันนะฮะ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะฮะ ในศาลเนี่ยอ่ะถ้าไล่ไปทีละ paragraph นะครับเขาบอกว่า Coinbase ก็เริ่มด้วยการ defense อันนี้เขาพยายามจะอธิบายบรรยากาศในศาลนะ เริ่มด้วยการ defense against SEC ก่อนนะครับปกป้องตัวเองก่อน แล้วก็ challenge crypto access right to operate ว่า SEC เนี่ยมีอำนาจในการที่จะเขาเรียกว่าอะไร มาฟ้องพวกเขาจริงหรือนะฮะ แล้วก็มีการตั้งคำถามไปหา SEC นะครับ แล้วก็ใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะครับ ในการพิจารณาคดีเมื่อวานเนี่ย hearing เมื่อวาน conference ที่ downtown Manhattan นะฮะ โดยที่คนที่เข้ามาเป็น judge ครั้งนี้ก็คือ Judge Katherine Polk Failla นะฮะ อันนี้ก็เป็นคนที่เข้ามาเป็น judge นะกันนะฮะ โดยที่เมื่อวานเนี่ยแหล่งข่าวบอกว่า judge ยังไม่ได้แสดงอารมณ์หรือสีหน้าท่าทางอะไรมากมายว่าจะเอนไปทางฝั่งไหนนะครับว่าเป็นการ hearing ครั้งแรกนะครับ แต่ความฮาตรงนี้นิดหนึ่งก็คือ judge บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยไปที่เนื้อเนื้อนะครับ เพราะเธอเนี่ยมีเคสต่อ <laughs> ก็ตลกไหม judge บอกว่าวันนี้มาเนี่ยไม่เอาน้ำน้ำเอาเนื้อเนื้อเนี่ยมีอย่างอื่นต้องไปทำต่อ มีเคสอื่นต้องทำต่อ เพราะฉะนั้นกรุณา straight to the point นี่ประมาณนี้เลยนะ judge มีสั่งแบบนี้นะครับ หลังจากที่เริ่มพิจารณาคดี judge เริ่มต้นแบบนี้ ก็อ่ะไล่ต่อไป Why time sensitivity and urgency นะ could fail judge remind she has the cases เนี่ยไหมเธอมีเคสต่อนะครับ แล้วเธอก็จะต้องไปต่อ เพราะฉะนั้นทุกคนครับกรุณาเตรียมเอกสารให้พร้อม แล้วก็อธิบายให้มันเคลียร์ๆด้วยนะครับ Coinbase use a major question หลังจากนั้น Coinbase เริ่มก่อนนะครับ Coinbase เนี่ยมีการถามคำถามหลักนะไปยังฝั่งเขาเรียกอะไรฝั่งกลตสหรัฐนะครับ to which judge dryly note she never seen ก็มีการถามคำถามไปก่อนว่าในเมื่อ XRP ตัดสินใจมาแบบนี้นะฮะ 13 เหรียญที่คุณฟ้องมาเนี่ย เราขออุทธรณ์เลยได้ไหม ถาม judge นะ อุทธรณ์ก็คือแบบยกฟ้องเลยได้ไหมไอ้ตรงนั้นนะจะได้ไม่ต้องมาฟ้องกันอีกนะครับเพราะ XRP เขาตัดสินแล้วนี่ว่าขายใน Exchange ไม่ผิดกฎนี่ประมาณนี้นะครับ ปรากฏว่า judge ตอบปฏิเสธนะ แต่ว่า judge ไม่ได้ตอบปฏิเสธแบบน่าเกลียดนะ ตอบประมาณว่าสิ่งที่ Coinbase dismiss มาก็คืออุทธรณ์มาเนี่ย judge ยังไม่เคยเห็นนะ ที่ทำแบบนี้ได้นะประมาณนี้ก็คือไม่ให้แหละนะก็คือยังต้องให้กลตสหรัฐฟ้องอยู่นะเดี๋ยวเรามาพิจารณากันในนี้นะจะอยู่ดีก็จะ dismiss เลยมันไม่ได้นะครับ โดยกลตสหรัฐ want to strike the motion to dismiss ด้วยนะครับ ก็คือมีการ objection ก็คือถ้านึกภาพในศาลเนี่ยก็คือทนายฝั่งกลตสหรัฐก็ยกมือ object นะคือไม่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 เอานะฮะอย่างนี้ไม่เอานะซึ่ง judge ก็ตามนั้นนะก็คือยังต้องเดี๋ยวพิจารณาคดีก่อน ไม่ใช่อยู่ดีก็reject เลยนะ ประมาณนั้น ก็ในนี้มีการพูดถึงนะครับ ก็เป็นทนายของฝั่งที่เป็นฝั่งของ Coinbase แล้วกัน Coinbase นี่ก็แสบนะครับ จ้างทนายคือคุณสตีเวนไพคินนะคุณสตีเวนไพคินเนี่ยเป็นอดีตนะ เป็นอดีตกลตสหรัฐด้วยนะครับเป็น co-director ก็คือทำงานภายใต้ของคุณบิลฮินแมนนั่นแหละ คนที่ไปพูดว่า เขาเรียกว่าอะไร คนที่ไปพูดว่า Ethereum เนี่ยไม่ใช่ security นะครับ คุณสตีฟไพคินเนี่ยเป็น co-director รองจากคุณบิลฮินแมนนะฮะ ซึ่งก็รับรู้การเคลื่อนไหวของเจ้านายนะบิลฮินแมนเป็นอย่างดีนะคุณไพคินเนี่ยก็มีการ reference นะฮะแต่จ้างคนนี้มาเป็นทนายของฝั่ง Coinbase คิดดูเด็เป็นอดีตกลตสหรัฐเนี่ยจ้างมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ คุณไพคินเนี่ยเริ่มต้นก่อนเลยนะว่าในสมัยที่คุณบิลฮินแมนเนี่ย เป็น director อยู่ในปี 2018 เนี่ยเขาพูดชัดเจนแล้วนะครับว่า Bitcoin และ Ethereum เนี่ยไม่ใช่ security นะครับ It was nice time given Ripple victory แล้ว victory แล้วก็ Ripple เองเนี่ยก็เพิ่งถูกตัดสินด้วยนะว่าไม่ใช่ security ตอนขายใน exchange นะ over SEC เพราะฉะนั้นเนี่ย คำขอก็คือว่า SEC เนี่ยไม่ควรมายุ่งยากเกี่ยวกับไอเหรียญพวกนี้อีกนะไม่ควรมายุ่งยากเกี่ยวกับการ manipulate กิจกรรมต่างๆใน exchange อีกนะนี่คือคำขอจากคุณไพคินนะครับ He also support the judge earlier นะ in questions that SEC argued to allow Coinbase to list approve IPO wasn't endorse business นะครับแต่ว่าคุณไพคินก็ออกมายอมรับนะแล้วก็เห็นด้วยกับคำพูดของศาลนะคือแบบเล่นบทแฟร์นะว่าเออศาลพูดถูกนะที่ ถึงแม้ XRP จะผ่านแล้วไม่ใช่ security แต่การจะไปอนุมานว่าเด็กไอเหรียญอื่นๆ ก็จะไม่ใช่ security ด้วยเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่หรือเปล่านะ ซึ่งศาลคิดถูกแล้วนะประมาณนั้นเหมือน เห็นด้วยกับศาลเรื่องนี้นะครับ Security registration is core competencies of this agency นะครับ โดยที่คุณไพคินมองว่ากลตสหรัฐเนี่ย core competency คือหน้าที่หลักคือการทำเรื่องของการลงทะเบียนหลักทรัพย์นะฮะ security registration นี่คือควรจะต้องทำ นะฮะแต่ว่าคุณไม่ทำกำลังจะยึดโยงว่าคุณไม่ได้ทำเพราะว่าทุกครั้งที่ Coinbase ถามไปว่าเหรียญนี้ใช่ไหมเหรียญนี้ไม่ใช่อะไรยังไง ไม่ตอบไงไม่ตอบ พอไม่ตอบก็เลยไม่รู้นะฮะประมาณนั้น There is much more significant proceed in cryptocurrency before ก็ประมาณนี้ไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติม แต่ว่ามีการให้สัมภาษณ์ตอนหลังนะครับ บอกเลยว่า because if Coinbase win นะครับ ถ้าหลังจากนี้นะครับ Coinbase ชนะ มันจะนำพาให้ exchange คนอื่นเนี่ยชนะไปด้วยนะครับ on behalf of every other exchange crypto เนี่ยเพราะฉะนั้น Coinbase แพ้ทุกคนก็จะแพ้ด้วยนะมีคุณไพคินก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ตอนหลังแล้วกันนะ กับสื่อนะบอกว่าการสู้ครั้งนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้า Coinbase ชนะจะทำให้คริปโตexchange ทุกคนชนะไปด้วย แล้วถ้าแพ้ก็แพ้ไปด้วยกันนะประมาณนี้ อันนี้เท่าที่พอหาได้นะทั้งหมดคงไม่ได้มีการเปิดเผยมาหรอกนะครับในศาลนะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย CEO Ripple CEO ของ Coinbase นะครับก็มีการออกมาพูดนะเนี่ยให้สัมภาษณ์ใน CNBC นะ ถูกเชิญไปก็เป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งของ CNBC ด้วยนะครับ I think we will win นะครับก็มีการออกมาย้ำผ่านสื่อนะผมคิดว่า พวกเราน่าจะชนะนะ